ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยได้เตรียมอกเตรียมใจไว้แล้วว่าเขาจะแพ้ท่านชีคยัตซิมในกรณีซื้อสโมสรแมนยูนะครับตามรายงานของ Daily Mail นะครับซึ่ง Daily Mail ก็ได้ออกมาระบุเพิ่มเติมอีกว่าก่อนหน้านี้นะครับทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยได้ไปยื่นซื้อสโมสรเชลซีในปีที่แล้วเพราะว่าเสี่ยหมีมีปัญหานะครับก็คือสงครามรัสเซียยูเครนมันทำให้เสี่ยหมีต้องขายสโมสรเชลซีและตอนนั้นมันก็มี2คนที่ไปยื่นซื้อสโมสรเชลซีก็คือเซอร์จิมและก็ท็อดโบลี่นะครับสุดท้ายแล้วคนที่ได้สโมสรเชลซีไปครอบครองก็เป็นท็อดโบลี่เนาะมันก็ทำให้ทางด้านเซอร์จิมนะแพ้นะครับแพ้การประมูลซื้อสโมสรและปีนี้นะครับเขาก็มาซื้อสโมสรแมนยูอีกครั้งนะครับซึ่งหลายคนนะครับก็ได้ออกมาวิจารณ์ว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็อาจจะทำประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนปีที่แล้วก็ได้อาจจะแพ้ก็ได้นะครับเป็นกรณีเดียวกันเลยนะครับนอกจากสำนักงานข่าว Daily Mail นะครับก็ยังมีสำนักงานข่าวฝรั่งเศสอย่างนีทมาตินนะครับที่ได้ออกมารายงานในทำนองเดียวกันเลยนะครับว่าตอนนี้ทางด้านเซอร์จิมเนี่ยแล้วก็กลุ่มผู้บริหารสโมสรนี้เนี่ยมีความตึงเครียดกันมากๆเกี่ยวกับการซื้อสโมสรแมนยูที่มันจะล้มเหลวนะครับและว่ากันว่าเงินที่เขากู้มาเนี่ยถ้าเกิดเขาซื้อสโมสรแมนยูไม่สำเร็จเนี่ยเขาก็จะหอบเม็ดเงินก้อนนี้ไปปรับปรุงสโมสรนี้และก็อาจจะยกระดับสโมสรนี้ซื้อนักเตะเข้ามาซื้อผู้เล่นเข้ามาปรับปรุงสนามใหม่ปรับปรุงอัฒจันทร์ใหม่นะครับประมาณนี้เนาะทางด้านสื่อฝรั่งเศสอย่างนี้มาตินนะครับก็ได้ออกมาระบุนะครับประมาณนี้ส่วนนะครับในความรู้สึกของเราอย่างแฟนบอลอย่างผมเนาะก็ต้องรอดูนะครับว่าเกลเซอร์เนี่ยมันจะขายให้ใครกันแน่เพราะตอนนี้ก็ไม่อยากจะเชื่อสื่อหลายๆสื่อนะครับเพราะแต่ละสื่อเนี่ยมันก็เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นสื่อสำนักงานข่าวสื่อเดอะไทม์เนี่ยก็จะไปเข้าข้างทางด้านเซอร์จิมแต่สำนักงานข่าวสื่ออย่างเดอะแอตแลนติกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะเข้าข้างทางด้านพวก ท่านชีคยัสซิมนะครับมันก็เป็น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกันอยู่นะครับตอนนี้เราก็ได้แต่รอรอรอนะครับให้ทางด้านเกลเซอร์นั้นได้ออกมาแถลงข่าวจริงๆจังๆว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะขายสโมสรแมนยูให้กับใครถ้าเกิดว่ามันยังยืดเยื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบไปถึง eriktenhag ในการที่จะซื้อผู้เล่นเข้ามาร่วมทัพในซีซั่นหน้าอีกด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มันก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ได้เนาะก็ต้องรอนะครับรอต่อไปอะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวจากสำนักงานข่าวเดอะมิลเลอร์นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดจะไม่มีการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมถ้าหากการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูมันยังไม่สำเร็จและเกลเซอร์ก็ยังขอให้ eriktenhag นั้นรอการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูเสร็จสิ้นเสียก่อนถึงแม้ว่า eriktenhag จะระบุรายชื่อนักเตะที่ต้องการเมื่อเดือนที่แล้วก็ตามแต่ตอนนี้ก็ทำให้เทนฮากก็ได้โอ้โห กูมาอยู่ตรงนี้ทำไมวะเทนฮากก็อาจจะมีคำถามในหัวเหมือนกับผมนะครับว่าจะทำให้สโมสรแบบมันยิ่งใหญ่อีกครั้งเนี่ยทำไมมันยุ่งยากจังเลยวะ <laughs> โอ้สงสารจริงๆนะครับเทนฮากนี่อยู่ในจุดที่แบบโอ้ตึงเครียดมากๆนะครับอ่ะสู้ต่อไปนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลามุดฮอยลุนนะครับที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นมีข่าวกับแมนยูมาตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับคือนักข่าวอย่างลูดี้แกเลติดนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดนั้นได้เจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะผ่านฉลุยเป็นที่เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นมันขึ้นอยู่กับตอนนี้นะมันขึ้นอยู่กับว่าทางสโมสรอาตาลันตานั้นจะปล่อยตัวลามุดฮอยลุนหรือเปล่านะครับคือก่อนหน้านี้ครับตามรายงานของเบนจาคอบนะครับค่าตัวของลามุดฮอยลุนจากการประเมินแล้วเนี่ยจะมีราคาประมาณ45ล้านปอนด์ถึง50ล้านปอนด์เท่านั้นเองทำไมอยู่ๆมันกระโดดไป100ล้านปอนด์นะครับคือทุกคนก็รู้ดีใช่ไหมครับว่าตอนนี้ทางอาตาลันตานั้นต้องการค่าตัวลามุดฮอยลุนไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์นะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นมีข่าวว่าจะย้ายทีมมาแมนยูนะครับและก็ยังไม่พอนะครับตอนนี้เอเย่นของลามุดฮอยลุนนั้นก็ได้เข้าไปคุยกับผู้บริหารสูงสุดของอาตาลันตาว่าขอลดค่าตัวของลามุดฮอยลุนได้ไหมเพราะนักเตะนั้นมีความเจตจำนงที่แรงกล้าอยากจะย้ายไปร่วมทัพกับแมนยูในซีซั่นนี้เหมือนอารมณ์ประมาณว่าขอได้ไหมครับขอให้เด็กผมเนี่ยย้ายไปทีมได้ไหมย้ายทีมได้หรือเปล่าแบบไม่อยากให้แพงเกินไปกลัวสโมสรแมนยูจะไม่ยื่นข้อเสนอมาซื้อเด็กคนนี้และกลัวว่าทางอาตาลันตาอาจจะไม่ได้กำไรก็ได้ถ้าเกิดว่า พลาดตรงนี้ไปเนาะถ้าเกิดว่าพลาดตรงนี้ไปเนี่ยกลัวว่าอาตาลันตาไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้อะไรนะครับคือเอเย่นก็เข้าไปคุยเนาะในกรณีนี้ครับสุดท้ายนี้นะครับทางนักข่าวอย่างรูดี้แกเรติดนะครับก็ได้ออกมากล่าวเสริมเพิ่มเติมอีกว่าในการที่เอเย่นของลามุดฮอยลุนนั้นเข้าไปคุยกับผู้บริหารสูงสุดมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าสิทธิ์ขาดสูงสุดนั้นมันอยู่กับสโมสรอาตาลันตาว่าจะขายลามุดฮอยลุนในราคาที่เท่าไหร่นั่นเองและแมนยูจะยื่นข้อเสนอมาเท่าไหร่จะคุยกับอาตาลันตาลงตัวหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นคำกล่าวเสริมเพิ่มเติมจากนักข่าวลูดี้แกลติดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมี2เสียงเนาะที่มันแยกออกจากกันตอนนี้นะครับคือบางคนก็มองว่าเฮ้ยไอลามุดฮอยลุนเนี่ยมันแพงเกินไปแบบนี้เนี่ยทำไมเราไม่ไปหาซื้อนักเตะกองหน้าที่มันแพงก็จริงเว้ยแต่มันมีคุณภาพยกตัวอย่างเช่นโอซิมเฮมแฮร์รี่เคนกอนซาโลลามอสอะไรประมาณนี้นะครับที่เขาก็พิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับโลกมาแล้วนะยกตัวอย่างเช่นโอซิมเฮมเนี่ยก็พานาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาในรอบ33ปีและแฮร์รี่เคนเนี่ยก็เป็นผู้ทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้และส่วนกอนซาโลลามอสเนี่ยก็เป็นคนที่ยิงแฮตทริกในนัดบอลโลกนะครับในฟุตบอลโลกนะที่เปลี่ยนตัวกับโรนัลโดนะแล้วเจ้าตัวลงมายิงแฮตทริก3เม็ดปังปังปังเลยนะครับในนัดนั้นผมจำฝังใจเลยแบบโอ้โหมันนักเตะอายุเข้านี้เนี่ยลงมาปุ๊บแฮตทริกเลยโคตรเจ๋งว่าตอนนั้นเนาะ <laughs> ก็โอ้โห มันก็มี2เสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับก็มองว่าซื้อรามุสฮอยลุนนี่แหละดีแล้วเพราะว่า1นักเตะมีใจ2นักเตะอายุน้อยอาจจะใช้งานได้เยอะอาจใช้งานได้นานแล้วก็อาจจะแบบมีศักยภาพที่พัฒนาการดีขึ้นถ้าเกิดว่ามาอยู่ในมือของ eriktenhag นะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูว่าทางแมนยูนั้นจะเซ็นสัญญามากับใครนะครับกองหน้าคนใหม่ของแมนยูเนี่ยในซีซั่นนี้นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีข่าวกับแมนยูไม่เว้นวันเลยนะครับแต่ละคนไม่ซ้ำกันเลยนะแมนยูมีข่าวตอนนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับแมนยูจะเซ็นสัญญากับใครได้นะในกรณีของกองหน้า ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ DKR นะครับที่ตอนนี้คาดกันว่าเขาจะไม่อยู่กับสโมสรแมนยูแล้วครับเขาจะจากเราไปแล้วนะครับคือตอนนี้นะครับ นักข่าวอย่างฟาริโอโรมาโน่นะครับได้ออกมายืนยันแล้วว่าตอนนี้นะครับทาง DKR นั้นไปไกลเกินกว่าที่แมนยูจะยื้อแล้วครับหมายความว่าแบบไม่สามารถที่จะรั้งใจเขาได้นะครับคือ DKR ก็เป็นผู้รักษาประตูกับแมนยูมาแล้วถึง12 ปีนะครับแล้วก็โชว์ผลงาน เซฟมหัศจรรย์แบบเยอะๆเลยเนาะก็เป็นผู้รักษาประตูที่ดีคนหนึ่งของแมนยูอีกด้วยนะครับและถึงแม้ว่า DKR นั้นจะไม่อยู่กับแมนยูหรือจะอยู่กับแมนยูทางด้าน eriktenhag นั้นก็วางแผนไว้แล้วว่าจะเซ็นสัญญากับมือประตูคนใหม่อย่างอังเดโอนาน่าจากอินเตอร์มิลานนะครับและคาดกันว่าค่าตัวของเขาเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ60 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูนั้นเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าจริงๆอังเดโอนาน่าก็จะเป็นมือประตูที่มีค่าตัวแพงเป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกรองจากอาริซอนเบเกอร์แล้วก็เกป้าจากเชลซีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทางด้าน eriktenhag นั้นก็ได้ชื่นชอบเนาะชื่นชอบอังเดโอนาน่าเป็นการส่วนตัวเพราะว่าทั้งสองคนนะครับเคยร่วมงานกันอยู่สมัยอาแจกและก็ทำงานอย่างเข้าขากันเลยนะครับหลายคนนั้นมองว่าถ้าเทนฮากเนี่ยเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าเนี่ยก็จะเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ต้องปรับตัวใดๆทั้งสิ้นมาแล้วพร้อมใช้งานเลยแกะกล่องใช้งานปุ๊บอะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะตอบโจทย์เทนฮากนั่นแหละครับในซีซั่นหน้าเพราะว่าเขาก็ต้องการผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเก่งๆจ่ายบอลแม่นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอังเดโอนาน่าเนี่ยก็เป็นคนที่ตอบโจทย์เขาในเรื่องนี้อีกด้วยนะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าสถานการณ์มือประตูของแมนยูเนี่ยจะได้ใครและจะเหลือใครอยู่กับสโมสรแมนยูไหม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของพ่อหนุ่มเนื้อหอมอย่างดีแคนไลท์นะครับที่เมื่อวานนะครับสำนักงานข่าวอย่างเดลิเมลนะครับได้ออกมารายงานว่าทางแมนยูเนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญากับดีแคนไลท์และก็จะบวกนักเตะอีก2คนอย่างเช่นสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็แฮร์รี่แม็กไวนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มีข่าวออกมาอีกแล้วนะครับเพราะว่า ยักษ์ใหญ่อย่างแมนซิตี้นะครับอย่างชีคมันซูเนาะโอ้โห เพิ่งคว้าไป 3 แชมป์หมาดๆนะครับ คือทางชีมันซูแล้วก็ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยกำลังที่จะยื่นเม็ดเงินเพื่อที่จะให้เวสต์แฮมนั้นพิจารณานะครับ เพราะเขาอยากได้ตัวดีแคนไลท์ไปร่วมทัพนะครับ นอกจากแมนซิตี้นั้นจะสนใจในตัวดีแคนไลท์แล้วเนี่ย มันก็ยังมีทีมอย่างอาร์เซนอลสนใจในตัวดีแคนไลท์เช่นกันนะครับ และทางแฟนบอลอาร์เซนอลนั้นก็พยายามให้อาร์เซนอลเนี่ยรีบปิดดิวดีแคนไลท์ซะนะครับรีบปิดดิวให้เร็วที่สุด เพราะมองว่าดีแคนไลท์นี่แหละจะมาเป็นคนตอบโจทย์ในแดนกลางของอาร์เซนอลนะครับ โอ้โห นับเป็นว่า มี 3 ทีมนะครับที่สนใจในตัวดีแคนไลท์นะครับ ก็คือแมนยูแมนซิตี้ และก็อาร์เซนอลนะครับ ซึ่งอาร์เซนอลนะครับก็เคยโดนเวสต์แฮมนะครับปฏิเสธไปถึง 2 ครั้งเนาะ2ครั้งก็คือประมาณ 90 ล้านปอนด์นะ เขายังปฏิเสธเลยนะ 90 ล้านปอนด์เนี่ย เพราะทางเวสต์แฮมต้องการประมาณ100 ล้านปอนด์ขึ้น ส่วนแมนยูนะครับก็แบบยื่นข้อเสนอขอซื้อน้อย แต่มีนักเตะ 2 คนที่จะมอบให้เนาะเป็นแลกกัน ส่วนแมนซิตี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเสนอเม็ดเงินเท่าไหร่นะ แต่ว่ากันว่าถ้าแมนซิตี้จะเอานะครับก็ไม่มีอะไรที่จะหยุดเขาได้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าอนาคตของดีแคนไลท์เนี่ยจะอยู่ที่ทีมใดกันแน่นะครับ เพราะมีหลายทีมเหลือเกินที่สนใจในตัวเขานะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวตามรายงานของสื่ออิตาลีนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโกโรบาเรลล่ามิดฟิลด์ของอินเตอร์มิลานถ้าเกิดว่าพลาดดิวกับดีแคนไลท์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ บาเรล่านะครับมี 3 ทีมหรือ 4 ทีมนะสนใจในตัวเขาก็คือแมนยูเชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับคือ 4 ทีมนี้สนใจในตัวเขามากๆนะครับและก็ทางสื่ออิตาลีนะครับก็ยังระบุว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยก็อาจจะต้องการค่าตัวเขาอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 69 ล้านปอนด์นะครับสำหรับนักเตะวัย 26 ปีคนนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสื่อทางเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับที่ตอนนี้ได้ออกมาโหมข่าวนะครับเกี่ยวกับกรณีของนักเตะคนหนึ่งจาก PSV นะครับที่มีชื่อว่าไซมอนนะครับคือตอนนี้นะครับไซมอนคนนี้นะครับมีทีมแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์นะครับมาสนใจในตัวเขาและเขาก็ลงเล่นให้กับ PSV ไปแล้ว 48 นัด ยิงไป 22 ประตู แล้วก็ทำ 12 แอสซิสต์นะครับผลงานตรงนี้แหละครับมันก็เลยไปเตะตายักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกนะครับแบสนใจในตัวเขาเนาะอย่างไรก็ตามนะครับคาดกันว่าทาง PSV เนี่ยก็อาจจะปล่อยขายไซมอนอยู่ที่ราคาประมาณ 30 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าทางแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์ช้านะครับก็จะกินแห้วนะครับเพราะตอนนี้นะครับปารีสแปงแชร์แมงนั้นคือเต็งหนึ่งนะครับที่จะสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้เพราะทางปารีสนั้นมีเงื่อนไขสัญญาการซื้อคืนอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับคือคนนี้ไซมอนนะครับเขาเคยอยู่ปารีสมาก่อน และทาง PSV นั้นก็ไปเซ็นสัญญากับเขาในตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่นั้นมานะเหลือสัญญาที่ค้างคากันอยู่นะครับเพราะมันก็ยังไม่หมดสัญญาเนาะมันก็ยังเป็นอะไรที่สดๆร้อนๆอยู่นะถ้าเกิดว่าปารีสซื้อคืนเนี่ยมันก็จะไปตกลงเงื่อนไขตรงนั้นนะครับเพราะว่า6ล้านยูโรที่ปารีสจะซื้อคืนนั่นแหละครับเพราะดูเหมือนว่าทางปารีสก็อาจจะแต่งตั้งกุนซือคนใหม่เข้ามาคุมบังเหียนและกุนซือคนนั้นน่ะก็อาจจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่โดยที่จะดึงนักเตะคนเก่าๆกลับมาอะไรประมาณนี้มาเช็คฟอร์มมาอะไรกันก่อนนะครับเพื่อที่เขาจะไปลุ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมั้งเขาอยากได้ถ้วยยูฟ่ามากๆอ่ะปารีสแต่ตอนนี้ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่เคนนะครับที่เมื่อวานใช่ไหมเขาต้องการให้แมนยูนั้นยื่นข้อเสนอมาสนใจเขาอีกครั้งเพราะเขาอยากย้ายทีมไปแมนยูนะและวันนี้นะครับทางแมนยูก็ตอบสนองความต้องการของแฮร์รี่เคนนะครับก็คือให้แฮร์รี่เคนนั้นออกมาแถลงข่าวก่อนว่าเขาต้องการจะย้ายออกจากสเปอร์จริงๆถ้าเกิดว่าเขาออกมาแถลงข่าวเนี่ยให้คนรู้จักว่าเขาอยากจะย้ายออกจริงๆเนี่ยทางแมนยูก็จะยื่นข้อเสนอไปอีกครั้งให้พิจารณานั่นเองครับและคาดกันว่าทางแมนยูเนี่ยก็อาจจะไม่ยื่นข้อเสนอที่มันราคาประมาณ100ล้านปอนด์นะแต่เขาจะยื่นแค่ประมาณ80ล้านปอนด์นะครับเพราะไม่ต้องการที่จะไปคุยอะไรยืดเยื้อกับดานิเอลเลวีเนาะเพราะทางอิตาดานิเอลเลวีเนี่ยเขาเป็นคนหัวหมอครับเขาต่อรองราคาเก่งเนาะแมนยูก็ไม่อยากคุยอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยิ่งคุยยิ่งเสียเปรียบอะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยจะย้ายมาทีมแมนยูหรือเปล่าเพราะทางเจ้าตัวนั้นตอนนี้ก็ยังเหลือสัญญากับสเปอร์อีก1ปีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับที่ดูเหมือนว่าแมนยูนั้นอาจจะไม่ขายเขาออกจากทีมแต่จะเป็นการปล่อยยืมตัวนะครับโดยตอนนี้แมนยูอาจจะยื่นข้อเสนอให้กับโรม่าแบบยืมตัวในกรณีของดอนนี่ฟันเดอร์เบกแต่ทางโรม่านั้นไม่ได้มีแผนที่จะยืมตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกแต่ก็จะเก็บข้อเสนอของแมนยูนั้นไปพิจารณานั่นเองนะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ